นอกจากความสำคัญของประตูระบายน้ำคลองลัดโพและแนวพระราชดำริที่เป็นที่มาให้กรมชลประทานร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สนองพระราชดำริ ดำเนินการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังน้ำของประตูระบายน้ำคลองลัดโพและประดิษฐ์กังหันไฟฟ้าพลังน้ำไหลต้นแบบขึ้นมา2แบบคือแบบหมุนตามแนวแกนและแบบหมุนขวางการไหลและกำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการขอจดสิทธิบัตรเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานจลน์และชุดสำเร็จเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานจลน์ในพระปรมาภิไธยซึ่งคาดว่าจะสามารถประกาศได้ในเร็ววันนี้ก่อนจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อไปนั้นนะคะ ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลและด้วยพระเมตตาต่อปวงประชาราษฎร์ให้คลายทุกข์อันเนื่องจากวิกฤตจราจรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้แก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัดอันเนื่องมาจากรถบรรทุกขนาดใหญ่ด้วยนะคะโดยมีพระราชประสงค์ให้สร้างเป็นถนนวงแหวนอุตสาหกรรมสำหรับรองรับรถบรรทุกให้วิ่งอยู่ในเส้นทางที่เป็นวงแหวนก็เป็นอีกหนึ่งโครงการตามพระราชดำริเกี่ยวกับปัญหาการจราจรซึ่งก็สืบเนื่องมาสอดคล้องกับสะพานภูมิพล1และสะพานภูมิพล2ที่จะทรงเปิดในวันนี้ด้วยค่ะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี ในนามของรัฐบาลประชาชน และผู้ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่ณที่นี้ มีความปลาบปลื้มปิติสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดประตูระบายน้ำคลองลัดโพ และสะพานภูมิพล1สะพานภูมิพล2ในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต กราบบังคมทูลพระกรุณาทราบความเป็นมาของโครงการโดยสังเขปดังนี้ นับแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระกรุณาพระราชทานพระราชดำริ ให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จังหวัดสมุทรปราการ กระทรวงคมนาคม กรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ ร่วมกันพิจารณาวางโครงการปรับปรุงและขุดลอกคลองลัดโพ พร้อมก่อสร้างอาคารประกอบเพื่อแก้ปัญหาการระบายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา กรมชลประทานจึงได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างโครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อพุทธศักราช 2545 แล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช 2549 จากนั้นได้เริ่มระบายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ไหลมาจากตอนบนในช่วงฤดูน้ำหลาก และเสริมการระบายน้ำจากคลองธรรมชาติต่างๆลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทำให้สามารถระบายน้ำจำนวนมากลงสู่ทะเลได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยดังที่เคยเกิดขึ้นได้ ดังปรากฏว่า นับแต่วันเริ่มเปิดประตูระบายน้ำจนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ประตูระบายน้ำคลองลัดโพสามารถระบายน้ำได้รวมทั้งสิ้น 2,631 ล้านลูกบาศก์เมตร นอกจากนี้ ประตูระบายน้ำคลองลัดโพ ยังอำนวยประโยชน์ในการผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำกรมชลประทานและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ร่วมกันศึกษาวิจัยการพัฒนากังหันผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังน้ำที่ไหลผ่านประตูระบายน้ำคลองลัดโพ ซึ่งจะเป็นต้นแบบขยายผลในการเพิ่มพลังงานไฟฟ้าให้แก่ประเทศและประชาชนได้อีกทางหนึ่ง ในส่วนของกระทรวงคมนาคม กรมทางหลวงชนบท ได้ดำเนินการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา และปรับปรุงถนนสายหลักที่เกี่ยวข้อง ให้เป็นโครงข่ายถนนวงแหวนอุตสาหกรรม ที่เชื่อมต่อระหว่างท่าเรือกรุงเทพ กับพื้นที่อุตสาหกรรมของจังหวัดสมุทรปราการและภูมิภาคต่างๆของประเทศ รองรับรถบรรทุกขนส่งสินค้าขนาดใหญ่โดยไม่ต้องวิ่งผ่านเมือง กระทรวงคมนาคมได้เริ่มดำเนินการเมื่อพุทธศักราช 2544 และแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช 2549 และได้เปิดการจราจรต่อมาจนถึงปัจจุบัน เป็นผลให้การจราจรบริเวณนี้ มีความคล่องตัว สะดวกและรวดเร็วขึ้นเป็นอย่างมาก ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่า ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้พระราชทานชื่อสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาด้านทิศเหนือหรือฝั่งกรุงเทพว่า สะพานภูมิพล1และสะพานทางด้านทิศใต้ฝั่งจังหวัดสมุทรปราการว่า สะพานภูมิพล2เมื่อวันที่2กันยายนพุทธศักราช 2552 บัดนี้ ได้เวลาเป็นมิ่งมงคลแล้ว ข้าพระพุทธเจ้าในนามของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องและประสบนิกรทั้งปวง ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต กราบบังคมทูลเชิญใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเปิดประตูระบายน้ำคลองลัดโพ สะพานภูมิพล1สะพานภูมิพล2และทอดพระเนตรวิดิทัศน์ต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
จากปัญหาความทุกข์ยากของประชาชนชาวพระประแดงที่ประสบปัญหาน้ำท่วม ยามหน้าน้ำหลาก น้ำทะเลหนุน ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วม ชาวบ้านในพื้นที่ต้องประสบปัญหามากกว่าหลายสิบปี และอีกปัญหาที่กระหน่ำซัดคนพื้นที่พระประแดง คือปัญหาการจราจรที่ติดขัดอย่างหนัก เนื่องจากเป็นพื้นที่อุตสาหกรรม มีรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งผ่านเส้นทางอย่างมาก ทั้งสองปัญหาทำให้ประชาชนในพื้นที่ประสบความทุกข์ยาก ในบางรายมีความคิดที่จะโยกย้ายไปให้พ้นจากตรงนี้จนความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก่อนที่จะมีโครงการพระราชดำริของลัดโพแล้วก็โครงการวงแหวนอุตสาหกรรมเนี่ยชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณอำเภอพระประแดงเนี่ยประสบปัญหาหนักมากในเรื่องของการจราจรที่ติดขัดอันที่สองก็คือเรื่องน้ำท่วมเจอทุกๆฤดูน้ำหลากซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยสร้างความเดือดร้อนแล้วก็ความลำบากให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เป็นอย่างมาก
ฤดูน้ำเนี่ยประมาณเนี้ยเราก็ต้องทำใจเลยว่าเราจะต้องเก็บอะไรบางทีกลางค่ำกลางคืนเนี่ยมานั่งลุ้นอยู่เลยว่าน้ำจะขึ้นขนาดไหนแล้วกังวลอยู่
แต่เมื่อก่อนรถติดเนี่ยเป็นชั่วโมงนะจากตลาดเนี่ยกว่าจะเข้ามาเนี่ยชั่วโมง เดินเอาถึงเร็วกว่าด้วย
เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2538 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำริแก่นายรุ่งเรืองจุลชาติ อธิบดีกรมชลประทาน พลตำรวจเอกจำลองเอี่ยมแจ้งพันธ์ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ และนายจริตุลยานนท์อดีตอธิบดีกรมชลประทานและกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องร่วมกันเร่งศึกษา พิจารณาวางโครงการและดำเนินการปรับปรุงขุดลอกพร้อมก่อสร้างอาคารในคลองลัดโพตามความเหมาะสม
ครับโครงการคลองลัดโพเนี่ยก็เป็นหนึ่งในโครงการพระดำรินะครับที่ช่วยแก้ไขและก็บรรเทา ภาวะน้ำท่วมในลุ่มน้ำเจ้าพระยารวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย
ซึ่งเมื่อปรับปรุงแล้วเสร็จสามารถลดระยะทางการไหลของน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงคุ้งน้ำที่ไหลผ่านพื้นที่ตำบลบางกระเจ้าอำเภอพระประแดง
ด้านหน้าเราเนี่ยจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งไหลไปทางด้านขวามือเนี่ยก็จะผ่านบริเวณบางกระเจ้าจะเป็นลักษณะคล้ายกระเพาะหมูแล้วก็ไหลลงสู่ทะเลนะครับส่วนแคบของกระเพาะหมูเนี่ยนะครับก็จะมีคลองลัดโพซึ่งลักษณะเดิมของคลองลัดโพเนี่ยก็จะมีสภาพตื้นเขินความกว้างก็ประมาณ 10-15 เมตรคนทั่วไปก็ไม่ค่อยเห็นความสำคัญของคลองลัดโพนี้เท่าไหร่นะครับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านทรงเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับแล้วก็มีพระดำริให้ทำการศึกษานะครับขุดลอกคลองลัดโพเนี่ยเพื่อให้สามารถระบายน้ำเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นนะครับพร้อมทำให้ทำการก่อสร้างประตูลัดโพตรงนี้ด้วยก่อนหน้าที่จะมีคลองลัดโพตรงนี้นะครับถ้าปีใดที่เกิดอุทกภัยในลุ่มน้ำเจ้าพระยาและกรุงเทพเนี่ยนะครับจะต้องระบายน้ำออกทางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทางเดินของน้ำเนี่ยก็จะยาวนะครับการระบายน้ำก็จะลำบาก ก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมขังเนี่ยในทุ่งเจ้าพระยารวมทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับหลังจากมีคลองลัดโพแล้วเนี่ย ก็สามารถจะล่นระยะทางเดินของน้ำเนี่ยจาก 18 กิโลเมตรเนี่ยเหลือเพียงแค่ 600 เมตร ทางเดินของน้ำเนี่ยของเดิมใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมงล่นระยะเวลาเหลือ 10 นาทีเท่านั้นเอง สามารถระบายน้ำลงสู่ทะเลได้เป็นปริมาณมากขึ้นทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยลดลงด้วยนะครับ ก็จะทำให้การที่ท่วมขังหรือเกิดน้ำท่วมเนี่ยก็บรรเทาไปมาก
การระบายน้ำที่รวดเร็วนี้ช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพและปริมณฑล นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของคลองลัดโพ จากสายพระเนตรที่ยาวไกลได้พระราชทานพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาการระบายน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่ทะเลซึ่งเป็นการบรรเทาปัญหาน้ำท่วมให้แก่พื้นที่โดยรอบกรุงเทพมหานครได้ส่วนหนึ่ง ซึ่งถ้าไม่มีโครงการคลองลัดโพก็จะทำให้ปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ยังคงมีอยู่ต่อไป และกรุงเทพมหานครก็จะไม่สามารถรับปริมาณน้ำก้อนใหญ่ๆได้หลังจากที่ได้เกิดโครงการคลองลัดโพปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมขังในพื้นที่ของชาวอำเภอพระประแดงไม่เกิดขึ้นเลย ที่สำคัญคลองลัดโพนี้ไม่ได้ช่วยเฉพาะเขตพื้นที่พระประแดงเพียงเท่านั้นแต่ยังช่วยทั้งกรุงเทพมหานครนนทบุรีและปทุมธานีอีกด้วย
ในปีใดนะครับที่มีฝนตกมากนะครับในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง หรือบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับก็จะเกิดน้ำท่วมขังเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาในเดือนตุลาและเดือนพฤศจิกาเนี่ยที่เกิดอุทกภัยในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับคนทั่วไปเนี่ยกังวลมากโดยเฉพาะชาวกรุงเทพในช่วงน้ำทะเลหนุนในวันที่ 27 ตุลาคม และวันที่ 8 พฤศจิกายนเนี่ย น้ำที่ผ่านกรุงเทพเนี่ยจะล้นคันของกรุงเทพมหานครหรือไม่นะครับแต่เนื่องจากใช้การบริหารจัดการที่คลองลัดโพเนี่ยนะครับก็ทำให้น้ำไม่ล้นข้ามคันของกทมนะครับก็เป็นการที่ทำให้ประชาชนเนี่ยคลายความกังวลและลดปัญหาเรื่องการสูญเสียทางเศรษฐกิจไปได้เยอะนะครับประตูคลองลัดโพตัวนี้นะครับก็ทำหน้าที่อย่างเต็มประสิทธิภาพในการที่จะเร่งระบายน้ำออกจากทุ่งเจ้าพระยาทำให้ขณะนี้เนี่ยบางพื้นที่ในทุ่งเจ้าพระยาเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับหลังจากที่ก่อสร้างคลองลัดโพแล้วเสร็จเนี่ยนะครับทัศนียภาพของคลองลัดโพเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างสวยงามประกอบกับเป็นโครงการพระดำรินะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประชาชนเนี่ยในบริเวณนี้ก็ได้ไปใช้สถานที่นี้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับขณะเดียวกันเนี่ยประชาชนที่อยู่ภายนอกเนี่ยนะครับก็ได้มีการมา เยี่ยมชมนะครับโครงการนี้และมาพักผ่อนที่นี่นะครับก็เป็นประโยชน์ทางด้านการท่องเที่ยวอีกทางหนึ่ง หลังจากที่ทำการก่อสร้าง ประตูระบายน้ำของลัดโพเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระดำรัสว่าโครงการคลองลัดโพเนี่ยมีประโยชน์อย่างมหัศจรรย์มีพลังมหาศาลจะใช้พลังน้ำที่ไหลผ่านคลองลัดโพเนี่ยมาทำประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วยหรือไม่นะครับ กรมชลประทานก็เลยได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในการที่จะทำการวิจัยศึกษา ไฟฟ้าพลังน้ำที่คลองลัดโพนี้โดยนำกังหันเนี่ยไปติดตั้งที่ท้ายประตูคลองลัดโพแล้วก็ใช้ความเร็วของน้ำที่ไหลผ่านประตูเนี่ยนะครับเป็นตัวหมุนกังหันไฟฟ้าตัวนี้นะครับก็สามารถจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้ถึง 5.74 กิโลวัตต์นะครับซึ่งก็เป็นพลังงานที่สะอาดแล้วลักษณะพลังงานตรงนี้เนี่ยเป็นการผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานจลน์ ซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกที่ดำเนินการตามพระดำริของพระองค์ท่านตรงนี้กรมชลประทานก็มีประตูลักษณะประตูลัดโพเนี่ยอีกเป็นร้อยๆแห่งทั่วประเทศไทยนะครับขณะนี้เรากำลังเอาผลการทดลองตามพระดำริพระองค์ท่านเนี่ยไปทดลองตามประตูต่างๆถ้าหลังการทดลองแล้วเสร็จแล้วเนี่ยคงขอพระบรมราชานุญาตเพื่อติดตั้งในประตูอื่นที่เรามีอยู่ก็จะช่วยให้ประชาชนในพื้นที่ที่มีประตูเหล่านั้นซึ่งเป็นเกษตรกรซะส่วนใหญ่นะครับก็จะมีพลังงานไฟฟ้าใช้ พระอัจฉริยภาพขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับท่านแก้ปัญหาหลายๆปัญหาเนี่ยไปพร้อมกันทีเดียวก็จะเห็นว่าบริเวณนี้นอกจากมีประตูของลัดโพที่ได้ประโยชน์ในเรื่องการบริหารจัดการน้ำแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีสะพานภูมิพล 1 ภูมิพล 2 อีกนะครับซึ่งก็เป็นโครงการพระดำริที่แก้ปัญหาทางด้านจราจรทำให้การเดินทางของประชาชนเนี่ยสามารถสะดวกกว่าเมื่อก่อนนี้ซึ่งต้องใช้แพขนานยนต์ในการเดินทางก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันสูงยิ่งนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นถึงความยากลำบากของประชาชนเรื่องปัญหาการจราจร ทรงพระราชทานแนวพระราชดำริให้แก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัดอย่างหนัก ซึ่งได้ก่อให้เกิดถนนวงแหวนขึ้นหลายสาย เป็นเสมือนเส้นทางเลี่ยงเมืองโดยไม่ผ่านใจกลางกรุงเทพ โดยเริ่มจากถนนวงแหวนรัชดาภิเษก เปิดการจราจรเมื่อปีพุทธศักราช 2536 ถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกเริ่มดำเนินการในปีพุทธศักราช 2521 และเพื่อแก้ไขปัญหาเนื่องจากรถบรรทุกขนาดใหญ่จำนวนมากใช้เส้นทางสัญจรเพราะเป็นเขตพื้นที่อุตสาหกรรมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชประสงค์ให้สร้างถนนวงแหวนอุตสาหกรรมสำหรับรองรับรถบรรทุกให้วิ่งอยู่ในเส้นทางเชื่อมระหว่างโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดสมุทรปราการทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากับบริเวณท่าเรือคลองเตยเพื่อไม่ให้รถบรรทุกเหล่านี้วิ่งเข้าไปยังเมืองหรือทิศทางอื่นๆซึ่งจะช่วยบรรเทาปัญหาจราจรให้เบาบางลงได้
สถานที่นี้ที่ผมยืนอยู่ครับ ถ้าด้านขวามือของผม ก็จะเป็นสะพานภูมิพล1ด้านซ้ายมือก็จะเป็นสะพานภูมิพล2และด้านตรงไปมองข้างหน้าที่ผมยืนอยู่ก็จะเป็น ทางแยกต่างระดับที่ลงไปในภาคตะวันตกลงไปสู่เขตภาคใต้ครับสะพานภูมิพล1เป็นสะพานที่เชื่อม เขตยานนาวากับตำบลทรงขนองนะครับ ส่วนสะพานภูมิพล2เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างตำบลทรงขนองไปที่ปู่เจ้าสมิงพราย ส่วนทางแยกต่างระดับก็ตรงไปที่ถนนสุขสวัสดิ์ สำหรับวงแหวนอุตสาหกรรมเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำริไว้ตั้งแต่ปี 2538 ให้รัฐบาลรับด้วยเกล้าไปดำเนินการ ปี 2543 พระองค์ท่านก็ได้มาวางศิลาฤกษ์นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสะพานแห่งนี้
ถนนวงแหวนอุตสาหกรรม มีความยาวตามถนนวงแหวนทั้งสิ้น 25 กิโลเมตร จุดเด่นของถนนวงแหวนอุตสาหกรรม อยู่ที่การออกแบบให้มีสะพานขึงด้วยสายเคเบิล 2 ระนาบจำนวน 2 สะพานต่อเนื่องกัน สะพานภูมิพล 1 และสะพานภูมิพล 2 มีเสาสูงของสะพานไพลอนเป็นรูปเหลี่ยมเพชรลักษณะคล้ายภาพพนมมือไหว้แสดงถึงความเป็นไทย ส่วนยอดของเสาสูงพินเนเคิลมีลักษณะแสดงถึงสัญลักษณ์ความเป็นไทย ได้รับแรงบันดาลใจจากรูปทรงของยอดเจดีย์และยอดชฎา พระบริบาล ประติมากรรมล้ำค่าที่สะท้อนถึงน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่หลั่งชโลมสู่พสกนิกรชาวไทย ตั้งตระหง่านอยู่บนสะพานภูมิพล 1 ส่วนประติมากรรมเหนือเกล้าที่ตั้งอยู่บนสะพานภูมิพล 2 เป็นประติมากรรมรูปทรงหยดน้ำสะท้อนถึงความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทย
อย่างที่เราเห็นณวันนี้นะครับว่าสะพานแห่งนี้ได้ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อย ซึ่งช่วยบรรเทาการจราจรในเขตเมือง เพราะนั้น จากรถบรรทุกที่เคยวิ่งหรือรอขึ้นแพขนานยนต์ 3-6 ชั่วโมง ปัจจุบันนี้ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการเดินทางไปถึงที่ท่าเรือคลองเตย ในประการที่2นั่นก็คือลดต้นทุนค่าขนส่ง ในการเดินทางทำให้สินค้าทั้งหลายก็ราคาถูกลงแข่งขันกับต่างประเทศได้อีกอย่างหนึ่งก็คือผลพลอยได้จากโครงการเราได้พื้นที่สีเขียว 4 แห่ง บริเวณนี้ก็คือสวนสุขภาพลัดโพซึ่งเป็นประโยชน์ในเรื่องสุขภาพพลานามัยของประชาชนนะครับ
ใต้สะพานภูมิพล 1 และสะพานภูมิพล 2 มีพิพิธภัณฑ์แหล่งความรู้เพื่อบริการประชาชน ซึ่งทำให้เกิดทัศนียภาพอันงดงาม
ต้องยอมรับว่าความมีอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านคำว่า บูรณาการที่เราเคยได้ยินได้ฟังบางทีไม่ค่อยเกิดหรอกพระองค์ท่านทำแล้วนั่นคือกระทรวงสองกระทรวงคือกระทรวงคมนาคมสร้างสะพานกระทรวงเกษตรสร้างคลองลัดโพพระองค์ท่านมองจากสภาพปัญหาเรื่องน้ำท่วมกรุงเทพขณะเดียวกันสะพานก็แก้ปัญหาในเรื่องจราจรแก้ปัญหาช่วยในเรื่องลดต้นทุนค่าขนส่งสองสิ่งนี้ทำพร้อมกันเราก็ทำร่วมกันจนสำเร็จใกล้เคียงกันถ้าเรามองในแง่ของระดับต่างประเทศตอนนี้ Discovery Channel นะครับก็มาทำหนังสารคดีแล้วก็ไปออกอากาศทั่วโลก National Geographic นิตยสารมาทำสารคดีก็นำไปเผยแพร่ ทั่วโลกนั่นก็คงเป็นที่กล่าวขานกัน ส่วนที่ 3 ก็คือทางประเทศอังกฤษนะครับ ก็ได้พิจารณาแล้วว่าโครงการนี้เป็นโครงการระดับโลก แล้วก็น่ายกย่องในปี 2007 นั่นก็คือเป็นประกาศเกียรติคุณว่านี่เป็นโครงการที่พระองค์ท่านมอบให้กับประชาชน ถ้ามองในแง่ผลตอบแทนงานก่อสร้างแห่งนี้สามารถที่จะคืนทุนได้ภายใน 9 ปี นะครับเงินทุนที่ลงทุนไปประมาณ 8,000 ล้านเนี่ยคืนหมดแน่นอน เพราะว่าการขนส่งอะไรทั้งหลายมันสะดวกคิดเป็นค่าน้ำมันคิดเป็นเรื่องค่า ลดต้นทุนค่าขนส่งในแง่ของโลจิสติกส์นะครับอัจฉริยภาพของพระองค์นั่นก็ต้องพวกเรา ทุกคนต้องยอมรับในตรงนี้
เมื่อก่อนนี้ค่อนข้างรถจะติด ในการที่จะเข้ามาทางคลังสินค้าของเราเนี่ย หลังจากที่มีโครงการพระราชดำริแล้วเนี่ย เปลี่ยนไปเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับในด้านการจราจรนะครับด้านการจราจรด้านการขนส่งสินค้ารวดเร็วนะฮะ
สำหรับ ในหลวงหรือพระราชินีนี้ ใครจะหามาเปรียบไม่ได้แล้วค่ะ ท่านนี่เป็นเทวดาที่ยังมีลมหายใจ แล้วเป็นเทวดาที่รักประชาชนห่วงใยประชาชน ใครจะเป็นอะไรใครจะเดือดร้อนทางไหนท่านช่วยเหลือตลอด
ก็มีความรู้สึกว่า ท่านนั่งเครื่องบินผ่านเนี่ยท่านมองลงมาเราก็เป็นจุดเล็กๆมีแค่ 5-6 ตำบลเนี่ย มองเห็นได้ยังไงก็ไม่รู้ก็ แปลกใจแต่ก็มีความรู้สึกว่า ในหลวงนะคะ ท่านมองเห็นทุกที่แม้แต่ หลังคาบ้านเราท่านก็เห็น
ขอขอบคุณพระองค์ท่านเหมือนกันนะคะ ที่ยังไม่ลืมประชาชนอย่างพวกเรานะคะ ยังทรงเห็นถึงความเดือดร้อน ความทุกข์ยากของประชาชน แล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ทำให้พวกเราเนี่ยมีชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
อยากขอบคุณที่ท่านเห็นนะคะแม้แต่ คลอง
ด้วยความรักที่พระเจ้าแผ่นดินมีให้ประชาชนอย่างไม่เลือกว่าเป็นใครและอยู่ที่ไหน วันนี้ด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกลที่ช่วยให้คนไทยหลุดพ้นจากวิกฤตมากมาย คงไม่มีพระเจ้าแผ่นดินองค์ใดในโลกที่ทำเพื่อประชาชนได้มากขนาดนี้แล้ว